ป้าขอบคุณจริงๆป้าจะไม่ลืมพระคุณของทุกคนเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ร่างกายของคุณดีขึ้นมากแล้วนะคะ
น่ารำคาญจะไปไหนก็ไปไปก็ถีบให้หรอก
ก็เราได้ทุกคนนั่นแหละที่มาช่วย
ถ้ารู้ว่าเป็นคนพิการแล้วมันดีขนาดนี้นะหนูไม่กลับไปเดินได้เหมือนคนปกติดีกว่า
ป้าหน่องกับบางนาทิ้งขยะเต็มบ้านเลย
แต่ห้องน้ำหนูเพิ่งล้างไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ก็ตอนนี้มันสกปรกแล้วแกจะไม่ทำหรือไง
เออพลิกเยอะก็ไม่เถอะอีพวกลูกจ้างเนี่ย
ขนมไหมจ้าขนมจ้าอร่อยอร่อยนะจ้า
ป้าหน่องจ๋า ฉันเอาเหมือนเดิมจ้ะ2 ห่อ
ฉันเอาด้วยจ้ะ เอา3 ห่อ
ได้จ้าได้จ้า อันนี้รวมกันเลยนะ
ค่ะ
จ้า
นี่จ่ายแยกค่ะ
ขอบใจจ้า
ป้าหน่องจ๋าตอนนี้บางนาลูกป้าหน่องเป็นยังไงบ้างอะ
ตอนนี้หมอให้พักฟื้นอยู่ที่บ้านแต่ก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดีหมอให้รักษาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
งั้นตอนนี้ป้าก็ต้องดูแลลูกคนเดียวสินะ
ใช่จ้ะป้าเองคนเดียวก็เหนื่อยทั้งป้อนข้าวป้อนยา ไหนจะต้องออกมาขายของอีก
ยังไงหนูก็ขอให้ลูกป้าหายไวๆนะจ๊ะ เงิน100ไม่ต้องทอนนะ
หนูด้วยนะจ๊ะ
ขอบใจนะลูกขนมป้าหมดพอดีเลยป้าจะได้กลับบ้านไปดูแลบางนาแล้ว
ค่ะ
ใจนะ
ค่ะ
สงสารป้าหน่องเนาะ ฉันก็อยากจะช่วยแกมากกว่านี้อ่ะแต่ลำพังตัวเองยังไม่รอดเลย
นี่แหละแกความเป็นแม่ลำบากแค่ไหนก็ต้องดูแลลูก
อะไรนะคะ ใครนอนพิการ ใครน่าสงสาร
คุณปีใหม่สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้พวกหนูพูดถึงป้าหน่องอะค่ะ ลูกแกรถล้มนอนพิการอยู่ที่บ้านทำอะไรไม่ได้เลย
ป้าหน่อง ใช่คนที่มาเช่าบ้านของม้าฉันไหม แล้วนี่ลูกเขาพิการตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ค่ะเมื่อเดือนก่อนเองคุณปีใหม่ไม่ค่อยได้มาแถวนี้คงไม่ได้ทราบข่าว
ใช่ ฉันไม่ค่อยได้มาแถวนี้เลยอ่ะ วันนี้กะจะมาเก็บค่าเช่าแทนมาซะหน่อย ว่าแต่เขาเป็นยังไงบ้างหรอ
โอ้หัวนะลูกค่อยๆนะลูก กินข้าวเยอะๆนะลูกจะได้หายไวๆ
จ้ะแม่
หนูมาเยี่ยมค่ะป้า เพิ่งรู้ข่าวบางนาเมื่อกี้นี้เลย
ขอบคุณมากนะคะคุณปีใหม่ที่มาเยี่ยมป้ากับลูก ป้านึกว่าจะมาเก็บค่าเช่าบ้านซะอีก
ที่จริงก็จะมาเก็บละค่ะ แต่ว่าปีใหม่คุยกับมาแล้วนะ ถ้าเป็นป้าหน่องอะเว้นไว้ก่อนก็ได้
แล้วบางนาเป็นแบบนี้ป้าหน่องต้องทำงานคนเดียวป้าหน่องจะไหวเหรอคะ
ไม่ไหวหรอกลูกมันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเต็มไปหมด ลำพังป้าคนเดียวไม่ไหวหรอก
หนูสงสารแม่เหมือนกัน หนูผิดเองที่ต้องมาเป็นภาระแม่แบบนี้
ไม่เอาสิบางนาไม่ต้องโทษตัวเองหรอกนะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอก
เอางี้ไหมคะป้า ตอนนี้หนูทำธุรกิจส่งออกเสื้อผ้าอยู่ เดี๋ยวหนูจะลงทุนให้ป้าเอง แล้วป้าก็เอาเสื้อผ้ามาไลฟ์สดขาย ป้าจะได้ไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอก แล้วก็ได้ดูแลบางนาด้วยไงคะ
จะดีเหรอหนูป้าเกรงใจ ป้าขายของออนไลน์อะไรไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวหนูจะเข้ามาช่วยสอนนะคะพอดีว่าหนูมีอุปกรณ์ไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวหนูเอาเข้ามาให้
แล้วหนูก็จะมาช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะคนจะได้เข้ามาดูเยอะๆ
จะรบกวนคนอื่นมากไปไหมคะ หนูกลัวทุกคนจะลำบากจัง
สำหรับหนูว่าไม่ลำบากหรอกค่ะ แต่หน้าที่ต่อไปอ่ะ ป้ากับบางนาก็ต้องจัดการเองนะ
ป้าขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะทุกคนช่วยป้าได้มากจริงๆค่ะ
โอ้ยไม่ต้องไหว้หรอกค่ะป้า
หยดพึ่งแกรู้ข่าวบางนาลูกป้าหน่องหรือยัง
ข่าวที่บางนารถล้มมาเหรอ ฉันรู้แล้ว น่าสงสารเขาเนาะ
ใช่ใช่ฉันเห็นป้าหน่องมาขายขนมอยู่วันก่อนน่ะฉันสงสารก็เลยช่วยซื้อไปตั้งเยอะ
ตอนนี้ป้าหน่องไม่ได้ออกไปขายขนมแล้วนะเพราะว่าคุณปีใหม่ลูกเจ๊พาเขาเอาเสื้อมือสองมาให้ขาย
อ๋อคุณปีใหม่อะเหรอเขาใจดีมากเลยเนาะวันก่อนก็เพิ่งมากินข้าวที่ร้านฉันนี่แหละ
พวกฉันก็เลยอยากมาบอกพวกแกเนี่ยแหละว่าตอนที่สองแม่ลูกเขาไลฟ์ขายของอ่ะให้ช่วยแชร์หน่อยคนจะได้เข้ามาดูเยอะๆ
ได้สิเดี๋ยวฉันให้ลูกเพจเข้าไปช่วยดันยอดไลค์ให้นะ
ฉันก็จะช่วยบอกลูกค้าที่ร้านให้เหมือนกัน
ทุกคนใจดีจังเลยอ่ะป้าหน่องกับบางนาต้องมีกำลังใจทำงานแน่ๆเลย สวัสดีนะคะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นชุดเดรสนะคะราคา100 บาทนะคะใครจะรับ CF 100 มาได้เลยค่ะ แชร์ให้แล้ว ขอบคุณนะคะคุณโยดขอบคุณค่ะ
คนเข้ามาดูเยอะจัง ขอโทษด้วยนะคะที่ลุกขึ้นมาคุยกับทุกคนไม่ได้
คุณดีม100 บาทนะคะโอเคค่ะแคปได้เลยนะคะ1 2 3โอเคค่ะโอนเงินได้เลยนะคะตามเลขบัญชีที่ปักหมุดได้เลยค่ะ มาค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะเป็นกระโปรงหลากสีผ้าใส่สบายมากเลยค่ะ นี่นะคะเป็นกระโปรงหลากสีนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ แล้วใส่สบายนะคะ
สวัสดีค่ะคุณปีใหม่ แล้วนี่พาใครมาบ้านเยอะแยะเลยล่ะคะ
อ๋อ พอดีฟ้าเพื่อนปีใหม่อะค่ะ เขาเอาของกินมาให้ ป้าจะได้ไม่ต้องไปลำบากซื้อ
นี่ค่ะป้า พอดีหนูเพิ่งเปิดร้านขายของชำรู้ข่าวก็เลยเอามาให้
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยไม่ต้องไหว้ก็ได้ค่ะ ระวังนะคะหนัก
ส่วนนี่ปุ้ยนะคะ เป็นพยาบาลให้อาม่า แต่หนูให้มารับจ็อบพิเศษดูแลบางนาด้วย ส่วนนี่นิวค่ะ จะให้มาเป็นแม่บ้านที่นี่
คุณปีใหม่ทำไมดีกับป้าอย่างนี้ล่ะคะ
ปีใหม่เขาเป็นแบบนี้ละค่ะ แม่พระใจดีชอบช่วยเหลือคน
หนูจะให้คนของหนูช่วยดูแลป้าอาทิตย์ละครั้งนะคะ ป้าจะได้พักผ่อนแล้วก็ดูแลบางนาด้วย
ขอบคุณมากๆนะคะ ป้าขอบคุณจริงๆ ป้าจะไม่ลืมพระคุณของทุกคนเลยค่ะ หิวไหมลูก กินนมก่อนนะ ไปไหม แม่แพ็คของเสร็จแล้ว ของเยอะมากเลย งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเรียกรถขนส่งมารับนะ
ดีจังเลยเนาะแม่ เดือนที่แล้วเราขายของได้ตั้งเยอะแน่
ใช่ลูก ก็เราได้ทุกคนนั่นแหละที่มาช่วย
หนูว่าหนูขายเก่งเองมากกว่า ตอนมะเดื่อมาช่วยนะ ยังไม่ขายดีเท่านี้เลย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นคนป่วยมันดีขนาดเนี้ย ค่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ค่าเช่าบ้านก็ไม่ต้องจ่ายด้วย
ใช่ แม่เองก็ไม่ต้องเหนื่อยขายขนมข้างนอก อยู่แพ็คของที่นี่นะ ได้เงินเยอะกว่าขายขนมทั้งเดือนอีก
ถ้ารู้ว่าเป็นคนพิการแล้วมันดีขนาดนี้นะ หนูไม่กลับไปเดินได้เหมือนคนปกติดีกว่า
บ้านะ พูดอะไรอย่างนั้นล่ะลูก และตอนที่พยาบาลมาทำกายภาพบำบัดให้น่ะ หนูดีขึ้นหรือยัง
ก็ดีขึ้นเหมือนกันนะแม่ แต่นอนแบบเนี้ยสบายมากกว่า
โห ช่วงนี้สองแม่ลูกขายดีเนาะ คนติดตามเนี่ยเยอะกว่าฉันซะอีก
แบบนี้รายได้ก็น่าจะดีอะเนาะ ฉันเห็นรถมารับของเต็มคันเลย
ตอนนี้ก็คงสบายขึ้นแล้วแหละ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ คุณปีใหม่ลงมาช่วยนิดเดียวอะเปลี่ยนชีวิตสองแม่ลูกได้เลย
คุณปีใหม่ทั้งสวยทั้งรวยแล้วก็ใจดีมากเลยนะ ถึงขั้นส่งแม่บ้านแล้วก็พยาบาลไปดูแลสองแม่ลูกอะ
ถ้าฉันรวยแบบคุณปีใหม่นะ ฉันก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่นบ้าง
แต่ไม่รู้ว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่านะ วันนั้นฉันเอาข้าวไปส่งที่บ้านอะป้าหน่องกับบางนาทิ้งขยะเต็มบ้านเลย เหมือนรอให้คนมาเก็บให้อะแก
ฉันก็ว่างั้นแหละ ขนาดมีพยาบาลมาดูแลนะ บางนายังไม่ดีขึ้นเลยอะยังนอนติดเตียงอยู่เหมือนเดิม
ฉันว่านะเขาขายของจนไม่มีเวลาดูแลบ้านเลยอะส่วนบางนาก็คงรักษาไม่หายแล้วอะใครอยากจะนอนติดเตียงแบบนั้นล่ะ
นิวเยียร์เสร็จหรือยัง เสร็จจากตรงนี้แล้วไปล้างห้องน้ำด้วยนะ มันเหม็นแล้ว
แต่ห้องน้ำหนูเพิ่งล้างไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ก็ตอนนี้มันสกปรกแล้ว แกจะไม่ทำหรือไง
แต่บางอย่างป้าก็น่าจะทำเองบ้างนะคะ ไม่ใช่มารอหนูแบบนี้ อย่างขยะพวกเนี้ย ป้าน่าจะเอาไปทิ้งลงถังดีๆ
แล้วแกจะมาบ่นทำไม มีหน้าที่อะไรก็ทำไปสิ
โอ๊ย จะบีบแรงไปไหนฉันจะกระจี้
งั้นแบบนี้ก็มีกำลังขาแล้วสิคะ ลองลุกขึ้นขยับตัวหน่อยดีไหมคะ
ไม่เดินก็รู้ว่าฉันเดินไม่ได้อย่ามาวุ่นวายกับฉันได้ไหม
แต่ตอนนี้ร่างกายของคุณดีขึ้นมากแล้วนะคะ ต้องลองออกไปเดินดูบ้าง กล้ามเนื้อจะได้ทำงานค่ะ
นี่ ลูกฉันไม่อยากเดินก็อย่าเซาซีสิ
คือฉันมีหน้าที่ดูแลคนไข้ แต่คนไข้ก็ต้องพยายามบำบัดตัวเองด้วยนะคะ
อุ๊ยน่ารำคาญจะไปไหนก็ไปไปก็ถีบให้หรอก
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พยาบาลที่ใส่เสียแบบนี้คอยดูนะฉันจะฟ้องคุณปีใหม่ ไม่เป็นไรนะลูก
เออแม่วันนี้หนูขอไม่ไลฟ์สดได้ไหมขี้เกียจอะหนูง่วง
ก็ดีนะลูกแม่ก็ขี้เกียจเหมือนกันของยังไม่ได้แพ็คเลย นิวเยีย จะกลับแล้วเหรอแกมาช่วยฉันแพ็คของก่อนสิ
นี่มันเวลาเลิกงานแล้วนะคะป้า แต่ถ้าป้าอยากให้หนูอยู่ต่อ ป้าก็ต้องจ่ายเพิ่ม
แกก็ไปเก็บกับคุณปีใหม่สิแกจะมาเก็บกับฉันทำไม
งั้นหนูขอกลับก่อนนะคะ พอดีว่าหนูมีธุระ สวัสดีค่ะ
เออฤทธิ์เยอะก็ไม่เถอะอีพวกลูกจ้างเนี่ย
อ้าวนี่ขยับตัวได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ได้ตั้งนานแล้วแหละแม่แต่หนูขี้เกียจ
ก็ดีเหมือนกันนะ
สองแม่ลูกมีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงๆเหรอแก
ก็เห็นว่าแม่บ้านกับพยาบาลของฉันอะรายงานมาแบบนี้ ฉันก็เลยจะเข้ามาคุยให้รู้เรื่องนี่แหละ
จะว่าไปวันก่อนฉันดูไลฟ์สดเขาอะฉันเห็นของที่ฉันให้ไปอะเขาเอามาขายด้วยแหละ
จริงเหรอแก ฉันไม่ได้ตามเลยอะเลยไม่รู้ว่าเขาทำนิสัยเสียแบบนั้น
ที่จริง ฉันเห็นเขาขายของขึ้นราคาด้วยนะคะ
นี่ฉันใจดีผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
ตัวนี้450นะจ๊ะ ถ้ามีปัญญาซื้อก็เงียบปากไป
ใช่ไอ้พวกไม่มีตังค์
แม่เอาตัวนั้นมาเลย ต่อกันด้วยตัวนี้นะจ๊ะ380 บาท ใส่ไปครั้งเดียวเองนะ ที่ตลาดนัดขาย120งั้นก็ไปซื้อที่ตลาดนัดเลยจ้ะ
ของที่ฉันขายอะไม่ใช่เกรดตลาดนัดนี่ยะ
ตอนนี้มีใคร CF อยู่ไหมจ๊ะ
สวยนะคะตัวนี้
สวัสดีค่ะคุณป้า คงไม่ได้มารบกวนเวลาไลฟ์นะคะ
ไม่รบกวนเลยจ้า
เออหนูว่าปิดไลฟ์ก่อนดีกว่าไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณปีใหม่จะเอาเสื้อผ้ามาให้ขายเพิ่มเหรอคะ ของเก่าหมดพอดีเลยค่ะ
เปล่าค่ะ ปีใหม่จะมาเก็บค่าเช่า ปีใหม่เห็นว่าป้ากับบางนาดีขึ้นแล้ว น่าจะพอมีเงินเก็บบ้างแล้วอะค่ะ
แต่ลูกป้ายังไม่แข็งแรงเลยนะ เนี่ยช่วยเหลือตัวเองยังไม่ค่อยได้ ปีใหม่จะทิ้งพวกเราแบบนี้เหรอ
แต่เห็นพยาบาลที่มาดูแลบอกว่า บางนาก็ขยับตัวได้บ้างแล้วนะคะ ทำไมเลือกที่จะนอนติดเตียงล่ะ
ลุกได้อะไร ไม่มี จะไปเชื่อพยาบาลขี้เกียจคนนั้นเหรอ
พยาบาลกับแม่บ้านรายงานปีใหม่แล้วค่ะ ต่อไปเนี้ยหนูจะไม่ให้พวกเขามาทำงานที่นี่แล้วนะคะ
จะทำแบบนั้นได้ยังไงคะ หนูยังไม่หายดีเลยนะ
แม่กลัว
นี่ไง ก็ลุกขึ้นได้นี่คะทำไมต้องแกล้งพิการด้วยอ่ะ
จะมายุ่งอะไรด้วย ถ้าไม่คิดจะช่วยก็ออกไปเลย แหมทำเป็นมาช่วยฉัน ที่แท้ก็อยากสร้างภาพละสิ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ที่ป้าดีขึ้นก็เพราะปีใหม่ไม่ใช่เหรอคะ
ช่วยอะไรกัน ฉันกับแม่ทำด้วยตัวเองกันทั้งนั้น อย่ามาทวงบุญคุณกันนะ
พูดจาแบบนี้ได้ยังไง คนเขาช่วยเพราะหวังดีนะ
หวังดีอะไร เห็นฉันหมดประโยชน์แล้วก็ถีบหัวส่งกันแบบนี้ละสิ
ถีบหัวส่งอะไรคะ เรื่องเนี้ยไม่มีใครหาประโยชน์กับแกเลยนะบางนา
แล้วที่ทำอยู่มันไม่ใช่เหรอ เอาความพิการของลูกฉันมาหากิน เพื่อที่ตัวเองจะได้รับคำชื่นชมน่ะ
หนูไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ แล้วหนูก็ผิดหวังมากที่ป้ากับบางนามองหนูแบบเนี้ย
พวกแกก็ทำมาเป็นสร้างภาพกันทั้งนั้นแหละ ทำมาเป็นช่วยเหลือสุดท้ายก็มาทวงบุญคุณ
ที่ฉันช่วยอะเพราะหวังดี ได้ ปากดีขนาดเนี้ย แสดงว่าช่วยเหลือตัวเองกันได้แล้วใช่ไหม
เออ ไม่ต้องมาช่วยหรอก ฉันมีปัญญาหากันเองได้ พวกแกออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ นี่มันบ้านเช่าฉัน พวกแกนั่นแหละออกไปได้แล้ว
ได้ ฉันมีเงิน ฉันจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้
และฉันก็จะประกาศด้วยว่าพวกแกรังแกคนพิการ
ลูกอิ่มมั่นใครกันแน่ที่จะถูกประจาน นี่จ้าฉันยังไม่ได้ปิดไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดถูกเผยแพร่ออกไปที่สาธารณะหมดแล้ว
ระวังจะพิการถาวรขึ้นมาจริงๆนะ หายดีแล้วแกล้งนอนต่อแบบเนี้ย
พวกแกไอ้คนบาปรังแกคนพิการ
ใช่ค่ะ ช่วยหนูด้วยนะคะ พวกนี้เขารังแกหนูค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วยป้าด้วยนะคะทุกคน
อุ้ยคอมเมนต์ขึ้นมาเต็มเลยอ่ะดูดิเนี่ย อีอ้วนตอแหลด้วยอ่ะ
อุ้ยปลอมมาก
จริงนี่ยิ่งกว่าละคร นี่ค่ะหนังหน้าสองตัวนี้ค่ะดูเลยค่ะ
สองแม่ลูกหมดอนาคตในโลกออนไลน์ไปเลยเนาะ เห็นว่าเป็นข่าวด้วยนี่
สมัยเนี้ยสื่อออนไลน์มันเร็วจะตาย ใครทำอะไรไม่ดีไว้อะก็โดนจับโป๊ะได้หมดแหละ
ก็สมควรแล้วแหละ หากินบนความน่าสงสารของคนอื่น
แหม ท่านผู้ปราบมารเดินสวยมาเชียวนะ แล้วเนี่ยช้อปปิ้งจากไหนมาล่ะ
F ของจากร้านบางนามาหรือเปล่า
ช็อปนั้นนะเจ๊งไปแล้ว แต่ก็สมน้ำหน้านะ ไม่ใช่แค่ไม่มีที่ยืนนะ ไม่มีที่นอนเลยอะ
เออ เห็นว่าคุณปีใหม่ไล่ออกจากบ้านนี่ แล้วสองแม่ลูกนั้นไปอยู่ที่ไหนอะ
คงไปเช่าที่อื่นอยู่มั้ง วันก่อนฉันเห็นไลฟ์นะ มีแต่คนด่าเต็มเลย ปิดไลฟ์แทบไม่ทันเนี่ย
สมควรและเสียแรงที่เคยสงสารแล้วก็ไปช่วยเหลือมาตลอด
ช่วยซื้อขนมหน่อยจ้า ขนมห่อละ20 บาท อร่อยนะจ๊ะ
ไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะแม่ นี่เราเดินมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
แม่ว่าเขาคงจำเราได้ล่ะ ต่อไปเราต้องหาหมวกมาปิดหน้าปิดตาซะหน่อยแล้วล่ะ
หนูไปสมัครงานที่ไหนอ่ะก็ไม่มีใครเขารับเลยอ่ะแม่ เขาบอกเขาจำหนูได้กันหมดเลย
เราไม่น่าทำแบบนั้นกันเลยเนาะ ตอนนี้เรากลับมาลำบากกันอีกแล้ว ลูก ช่วยป้าซื้อขนมหน่อยนะ ป้ายังไม่มีเงินกินข้าวเลย
ไม่เอาอะป้า กลัวกินแล้วได้รสชาติของความเนรคุณ
ไปกันเถอะนิวเยียร์อย่าอยู่นี้เลย